สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องข่าวดีก่อนสิ้นปีของชาวตุลนะคะ คือเรื่องอะไรวันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะสำรับเดียวเลยนะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะอลิสดูแบบไทยนะคะ ดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะ ไพ่บอกด้วยนะคะ ข่าวดี ชาวตุลนะคะ ก่อนสิ้นปีค่ะ โอเค ไพ่ใบแรก โอ้ เป็นไพ่ Magician นะคะ โอกาสดีทางด้านการงานนะคะ โดยเฉพาะงานอะไรที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครนะคะ งานที่ใช้พรสวรรค์แบบนี้ก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของนักเดินทางนะคะ ไพ่ของผู้ทดลอง ผู้ริเริ่มสร้างสรรค์อะไรแปลกๆใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ Magician เนี่ยมีดาวพุธนะคะ เป็นดาวประจำไพ่นะคะ เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะเพื่อนๆ อยากรู้อยากลองไปซะหมดนะคะ มีไฟในตัวเยอะ เรียนรู้อะไรเร็วนะคะ มีพรสวรรค์ติดตัวมาตั้งแต่เกิดแบบนี้ก็ได้นะ ไพ่การงานนะคะ เด่นมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะ โดยเฉพาะงานใดนะที่เป็นงานไอเดีย เจ๋งๆนะคะ Magician ค่ะ ไพ่ใบที่2นะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะนะ คนที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ คนที่ออกไปหาเงินนะคะ คิดอะไรทำอะไรเป็นหัวธุรกิจนะคะ ชอบพบปะสังสรรค์นะคะ ชาวตุลคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางมากยิ่งขึ้นนะ เพื่อการหาเงินนะคะ จะบอกเป็นงานพบปะลูกค้าแบบนี้ก็ได้นะคะ คิดอะไรเป็นเงินเป็นทองนะ ติดต่อธุรกิจนะคะ ติดต่อคู่ค้าคู่สัญญาหรือ connection เกี่ยวกับด้านการเงินค่ะ เด่นมากๆนะ เกี่ยวกับเรื่องงานกับเงินน่ะนะคะ ไพ่ energy ขึ้นมา2ใบแรกนะคะ เด่นมากนะคะ โอเค เปิดต่อนะ โอ้ เราอัศวินขึ้นมาอีกแล้ว อัศวินถือดาบนะคะ คนที่มีความมั่นใจในตนเองนะคะ อลิสบอกเลยชาวตุล งานหรือเงินที่คุณจะได้มาเนี่ยนะ ไม่ขายฝันนะ คือมันไม่ง่าย <laughs> มันยากค่ะ เพราะอัศวินขึ้นมา มันต้องเหนื่อยนะ มันต้องเหนื่อย มันต้องแบบควบม้าไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะคะ นั่งนั่งนอนนอนแล้ว มันเงินมันไม่ได้หล่นทับมานะ เพราะว่าไพ่โชคลาภเนี่ย แต่เดี๋ยวเปิดต่อนะคะ แต่ตอนเนี้ยที่อลิสเห็นนะ 3 ใบที่ขึ้นมาเนี่ย คุณต้องเหนื่อยนะคะ กับงาน แต่ถามว่าได้เงินไหมได้นะคะ อัศวินถือเหรียญเนี่ย เป็นคนที่ได้รับผลตอบแทนนะจากการ ต่อสู้บากบั่นนะคะ หาเงิน แล้วเนี่ยนะคะ อัศวินถือดาบขึ้นมา ไพ่ใบนี้นะ คือยิ่งสู้เท่าไหร่ ยิ่งฝ่าฟันเท่าไหร่ ยิ่งดีนะคะ ยิ่งสำเร็จ ยิ่งได้รับชัยชนะ ยิ่งรวยค่ะ นะคะ โอเค 10 ดาบขึ้นมา ไม่ต้องกลัวนะคะ 10 ดาบ อลิสขอตีสัก 2-3 ความหมายนะ 10 ดาบขึ้นมาเนี่ย เรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เรื่องสุขภาพ เพราะว่าพออัศวินขึ้นมาอย่างเงี้ย อลิสเห็นเลยว่ามันมีความเหนื่อยหนักนะคะ ในชีวิตนะคะ เนี่ย อย่างดาบขึ้นมาเนี่ยนะคะ แล้วเหรียญขึ้นมาเนี่ย มันมีความเหนื่อยอยู่ซะหน่อยนะคะ กับการหาเงินนะคะ คุณจะไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่นะเพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องสุขภาพนะคะ เป็นความ อึดอัดก็ได้นะคะ นะ เป็นความผิดหวังอะไรบางอย่าง แล้วก็ตอนนี้นะ จะมีดาวพระพฤหัสนะคะ มาอยู่ในเรือนมรณะของคุณ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยค่ะ ระวังเรื่องสุขภาพแล้วก็ญาติผู้ใหญ่นะคะ เจ็บป่วยนะ สำคัญนะคะ เพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะคะ ครูบาอาจารย์ หรือว่าคนที่เราเคารพนับถือนะคะ หรือมีอายุมากกว่าเรานะคะ บุคคลสำคัญภายในบ้านของคุณ อย่างเงี้ย มีการเจ็บป่วยนะคะ มีเกณฑ์นะคะ หรือว่า อลิสอ่านตามไพ่นะ อาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่อ แบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค เปิดต่อนะคะ โอ้ Justice ออกมาค่ะ ไพ่ Justice เนี่ยมันเป็นไพ่เกี่ยวกับกฎหมายนะเพื่อนๆ คุณอาจจะต้องได้ทำนิติกรรมอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับกฎหมายนะ เกี่ยวกับตัวคุณเอง บุคคลอื่น อย่างนี้ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์นะคะ พอ Justice ขึ้นมา หรืออีกในหนึ่งการที่คุณทำเนี่ย งานใหม่ของคุณนะคะ หรืองานที่คุณกำลังทำอยู่นะ คุณต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับเอกสารนะคะ สัญญา อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เช็คดูให้ถ้วนถี่นะคะ เพราะ Justice เกี่ยวกับด้านกฎหมายมันขึ้นมานะคะ หรือเป็นการเซ็นเกี่ยวกับ มรดกพินัยกรรม อะไรแบบนี้ก็ได้นะเพื่อนๆนะคะ Justice ขึ้นมาเกี่ยวข้องกับทนายทั้งหมดอะค่ะนะคะ โอเค เปิดต่อนะคะ 6 ดาบขึ้นมาค่ะ ยินดีด้วยกับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คุณ กำลังจะหลุดพ้นออกจากความทุกข์ยากวิบากกรรมนะคะ จะด้วยการงานการเงินหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ หรือความเจ็บป่วยเนี่ยนะคะ ที่คุณกำลังประสบปัญหาพบเจออยู่นะ ท้ายที่สุดอะคุณจะหลุดพ้นออกมาได้นะคะ 6 ดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ของการแบบ ให้เวลาเป็นตัวคลี่คลายปัญหาทั้งหมด ถ้าตอนนี้คุณกำลังมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรที่เกี่ยวกับกฎหมายอยู่ เอกสารนิติกรรมอะไรทุกอย่างนะคะ เวลามันจะค่อยๆคลี่คลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเครียด อย่าวิตกกังวลมากๆนะคะ 10 ดาบขึ้นมามันเป็นความเครียดมากๆอะเพื่อนๆ จนล้มหมอนอนเสื่อแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ 6 ดาบขึ้นมาทุกๆอย่างนะคะ กำลังจะเข้าที่เข้าทางนะคะ โดยตัวของมันเองนะ เวลาจะเป็นตัวคลี่คลายปัญหาทั้งหมดนะคะ หรือว่าปัญญามาปัญหาจบอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเค เปิดต่อนะคะ หนึ่งไม้เท้ายินดีด้วย ชาวลัคนาราศีตุล คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานจะบอกว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ เกี่ยวกับด้านการงาน การได้รับข่าวสารอะไรดีๆ เกี่ยวกับการงานนะคะ การได้รับโอกาสเกี่ยวกับด้านการงาน การเริ่มยิ่งเฉพาะการเริ่มต้นใหม่นะ ไพ่ใบนี้จริงๆ ถ้าสมมติว่าใครที่กำลังจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือทำอะไรที่เป็นตัวของเราเองเนี่ย โอ้โห ใบนี้นะ สุดๆไปเลยเพื่อนๆ เด่นมากนะคะ แล้วยิ่งจับได้ไพ่ Magician เนี่ย เป็นงานที่เรากำลังเริ่มทำใหม่อะริเริ่มใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ใหม่ก็ได้ที่เรากำลังจะได้ทำเนี่ย มันเด่นมากแล้ว ประสบความสำเร็จค่ะนะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ โอเคเปิดต่อนะคะ การงานกับการเงินเด่นมาก ระวังเรื่องสุขภาพกับญาติผู้ใหญ่อย่างเดียวนะคะ กับนิติกรรมนะคะ ทางกฎหมาย โอเค โอ้สองไม้เท้าขึ้นมาค่ะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ หรือว่านะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทำธุรกิจทำสัญญา คู่ค้าคู่สัญญาอะไรเนี่ย เกี่ยวข้องกับต่างประเทศมากขึ้นจะด้วยชาวต่างชาตินะคะ จะด้วยอะไรที่เป็นบริษัทข้ามชาติแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้ไปทำงานต่างประเทศเลยด้วยซ้ำหรือบางคนได้ย้ายประเทศนะคะ เพื่อไปอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนแบบนี้ก็ได้เลยนะ หรือน้องๆนักศึกษานักเรียนคนไหนนะคะ ที่ต้องการไปเรียนต่างประเทศเนี่ยมันเด่นมากแล้วยิ่ง Magician น่ะเพื่อนๆอย่างที่อลิสบอกเนี่ย มันเป็นไพ่ของคนที่อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะ <laughs> ลงมือทำไปซะทุกอย่างเลยนะ เป็นไพ่ของคนที่มีความฉลาดมีความรู้มากๆนะคะ แต่ก็อยากจะทำเพิ่ม โอเคเปิดต่อนะคะ เป็นไพ่โอ้8เหรียญค่ะ8เหรียญเนี่ย เป็นคนที่ขยันสุดๆไปเลยนะคะ ขยันทุ่มเทสร้างเงินสร้างทอง ต้องทำถึงจะได้ เพื่อนๆ8เหรียญนะ มันไม่ได้ ถ้าสมมติว่ามีไพ่1เหรียญขึ้นมาอย่างเงี้ย อลิสอาจจะบอกว่า คุณอาจจะได้ลาภลอยนะ คุณอาจจะได้โบนัสก้อนโตอย่างที่คุณคาดไม่ถึง คุณอาจจะได้เงินก้อนอะไรมา แต่พอ8เหรียญมาเนี่ย มันต้องทำ เพื่อนๆเห็นผู้หญิงคนนี้ไหม เขาต้องทำอ่ะนะคะ อันนี้ปักอะไรสักอย่างเนี่ย เขาถึงจะได้เงินนะคะ แล้วอย่างที่อลิสบอก มันมีอัศวินขึ้นมา ยิ่งเหนื่อยเท่าไหร่ ยิ่งทำเท่าไหร่ ยิ่งเดินทางเท่าไหร่ เงินมาเท่านั้นนะคะ แล้ว8เหรียญ พอไพ่ Magician ขึ้นมานะ คือมันจะบอกได้โดยเสร็จสรรพของความหมายของมันนะคะ 8เหรียญเนี่ย เป็นคนที่ทำงานเฉพาะทางนะ เป็นคนที่เด่นเรื่องทำอะไรที่คนอื่นทำไม่ได้ อะไรที่เรามีพรสวรรค์ อะไรที่เป็นงานพิเศษแบบเนี้ย หรือได้จ็อบพิเศษอะไรมาเนี่ย แล้วตรงกับ Magician นะคะ มีพรสวรรค์ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะ Magician เนี่ย จะทำอะไรไม่เหมือนใครนะคะ จะเด่นมากๆเลย ยิ่งจะทำเงินได้มากขึ้นนะคะ โอเค เปิดต่อนะ แล้ว7เหรียญก็มาโห การงานกับการเงินเด่นมากชาวตุลนะคะ7เหรียญ Seven of Pentacles นะคะ เป็นการลงทุนลงแรงอะไรไป แล้วคุณได้ผลกำไรอะ ตอบแทนนะคะ เป็นกอบเป็นกำนี่นะคะ การที่คุณเหนื่อยหนักเนี่ยนะคะ กับการทำงานการหาเงินเนี่ย แล้วคุณเนี่ย นะคะทำงานขยันทุ่มเท 7เหรียญขึ้นมานะคะ เพื่อนๆเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมนะคะ เขากำลังเก็บ อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย คือตอนที่เขาปลูกต้นไม้เนี่ย เขาไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งเนี่ย มันจะผลิดอกออกผลมา แล้วมันได้ผลกำไรนะเพื่อนๆเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะคะ ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว เขาจะได้ผลนะคะ ตอบแทนเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่เขาควรจะได้นะคะ นะเพื่อนๆคนไหนที่กำลังรอเงินอยู่นะคะ รอเงินอะไรก็แล้วแต่ที่คุณลงทุนลงแรงไปนะคะ การค้าการลงทุนอะไรต่างๆนะคะ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วค่ะนะอลิสขอ3ใบสุดท้ายนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุล อู้ The Emperor ค่ะ The Emperor เนี่ยเพื่อนๆเป็นผู้มีอำนาจนะคะ เป็นผู้ที่ ชอบสั่งการนี่ไม่ชอบให้ใครบังคับควบคุมนะคะอลิสขอตีความ2ความหมายนะ ความหมายแรกนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้ ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูคุณมากขึ้น ให้งานอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะไพ่การงานเนี่ยเพื่อนๆมันเด่นมากนะคะ 1ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยนะคะ แล้วตั้งแต่3เนี่ย1 2 3นะคะ แล้วก็เนี่ย1ไม้เท้าเนี่ยมันเด่นมากนะ คุณมีเกณฑ์ได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะหรือเมตตาคุณให้งานคุณมากขึ้น แล้วสิ่งนี้แหละนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ย ได้ผลตอบแทนอย่างที่คุณคาดไม่ถึงมานะคะ ข้อที่2 ถ้าการงานมันประสบความสำเร็จแบบนี้นะ เพราะไพ่เนี่ย1ไม้เท้านะคะ การได้รับโอกาสดีๆนะคะ คุณมีสิทธิ์ได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คือมีอำนาจในการตัดสินใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ในสายงานที่คุณทำนะคะ หรือว่ามีอำนาจการควบคุมคนมากขึ้นนะ เพราะ Emperor มันขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำชาวลัคนาราศีเมษนะเพื่อนๆนะคะ ราศีเมษก็ตรงข้ามกับคุณนะคะ ดาวปัตตนินะคะ หรือว่าชาวตุลนะคะ จะได้คู่ แบบนี้แบบ The Emperor ขึ้นมาก็ได้นะคะ มีดาวอังคารนะคะ เป็นดาวประจำไพ่นะ The Emperor นะคะ ตรงข้ามกับคุณเลยนะ ดาวเนื้อคู่นะคะ โอเค 2ใบสุดท้ายค่ะ โอ้ King ถือถ้วยอลิสขอตีเป็น2ความหมายเช่นกัน จริงๆความหมายมันเยอะมากเลยนะคะ พูดเดี๋ยวมันยาวไปนะคะคลิป โอเค King ถือถ้วยเนี่ยนะคะ ประเด็นแรกอย่างที่อลิสบอกเนี่ย คุณจะได้รับความเมตตาเนี่ยจากผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น คนคนนี้เขาเป็นที่ปรึกษาคุณได้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะเพื่อนๆ อนุเคราะห์นะคะ ผู้คนนะ เป็นคนอบอ้อมอารี เป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนสุขุม เป็นใหญ่เป็นโตในหน้าที่การงาน แต่ว่าเขาเป็นคนที่ เป็นคนใจดีคนหนึ่งนะนะคะ มีเหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์ หรืออีกในหนึ่งเนี่ย อลิสขอตีความว่า ถ้าสมมุติว่าชาวโสดนะคะ แต่ว่าไพ่ความรักเนี่ยมันไม่ได้เด่น เท่าหน้าที่การงานกับการเงิน เอาอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าถ้าสมมติว่าคนโสดนะคะ ที่กำลังรอเนื้อคู่อยู่เนี่ย มีเกณฑ์ได้ว่าคนที่เข้ามาจะผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่ มีความฉลาดมากๆนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาบังคับเขาอะนะคะ หรือบงการเขานะ เป็นคนทำงานเก่งมากๆ แล้วก็สามารถเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้ได้เลยนะ โอเค ไปต่อนะคะ โอ้ เป็น1ดาบ ดีใจด้วย ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ 1ดาบเป็นไพ่วิกตอรี่นะคะ ชัยชนะประสบความสำเร็จ จุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ จะบอกว่าจุดเริ่มต้นที่เราขยันมุ่งมั่น ทำเองก็ได้นะ เพราะไพ่ใบนี้มันคือความอดทนน่ะ มันต้องอดทนมากๆนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จ วิกตอรี่ได้1ดาบขึ้นมาได้ แต่เห็นจากอัศวินขึ้นมา อลิสก็พอจะเดาได้ว่ามันไม่ง่ายนะคะ มันไม่ง่ายนะ แล้วยิ่ง8เหรียญขึ้นมาเนี่ย มันต้องใช้ความอดทน 1ดาบนะคะ อีกในหนึ่งจะบอกได้ว่ามีคน มายื่นสิ่งดีๆ มีคนมายื่นเหมือนกับโอกาสอะที่มันดีมากๆอะให้กับคุณ แล้วมันตามไพ่เนี่ย เพื่อนๆ The Emperor นะคะ กับ King of Cups เนี่ยขึ้นมา ไพ่จักรพรรดิเนี่ย กับไพ่ราชาถือถ้วยขึ้นมาเนี่ย คุณจะมีคนเมตตาคุณมากขึ้น อลิสรู้สึกว่ามันคือในสายงานนะคะ หรือว่าคนรอบข้างนะคะ ที่จะมาร่วมหุ้นกับคุณ นี่ เพราะว่าอย่างที่บอก Emperor เนี่ย มันเป็นไพ่ของชาวเมษนะเพื่อนๆนะคะ เป็นหุ้นส่วนแบบนี้ก็ได้นะคะ หุ้นส่วนคู่ครองนะคะ คู่ค้าคู่สัญญา เขาจะเมตตาคุณมากขึ้นแล้วทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ในหน้าที่การงานการเงินหรือว่าความรักก็ได้นะนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของชาวลัคนาราศีเมษขอให้ทุกท่านนะคะ สมหวังกับทุกๆสิ่งเลยนะคะ ที่คุณหวังไว้ขอบคุณค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้ Alice ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ